เนี่ยโอ้โหเอ้ยลงมาละตัวนึง
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะใช่ไหม
เจ็บแล้วตัวนึง
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยหลัง
ไหนอ่ะ
ดาวหนึ่ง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 เหล็กตัวหน้าผม ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ทะเลเต้แตกทะเลเต้แตก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
หลังบ้านหลังบ้านสองหลังบ้านสองหลังบ้านสอง ที่ผมช่วยไม่ได้นะ
โอเคโอเค
ดาวหนึ่งสี่ยัดเลย ดาวหมด
สวย
เฮ้ยระเบิด
คือเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกูลืมไปว่ากูไม่ได้ใส่ Volcano มาไอ้สัตว์
มันตาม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  พี่เบนหน่อยเบนหน่อยเบนหน่อย สวยเบนหน่อยเบนหน่อย เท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  Easy motherfucking bitch เล่นเล่นเล่นคนละฝั่งเล่นคนละฝั่งใจเย็น ชาร์จไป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 
ดักเลือดเด็กร่วงหนึ่งร่วงหนึ่งด้านเดิม ร่วงสองร่วงสองร่วงสองใจเย็น
อยู่นี่ อยู่ฝั่งนี้ครับ
สวยสวยตำรวจระวังระวังตีนั้นมา
คนปีน
เฮ้ยเฮ้ย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โดนฟ้าผ่า
เจ็บหนึ่งแล้วเจ็บหนึ่ง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเฮ้ยไม่ดาว ผมตาม
เข้าข้างในเข้าข้างในเข้าข้างในตามตาม
ดาวดาวหนึ่งอยู่บนตัว
ตามเลยตามเลยอีกตัว
It's go time. Come on, dance with me. But you can't top this.
โดนไฟโดนไฟ ฝั่งนั้นโดนไฟ
ดาวดาวดาวตัวดาวตัวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ดาวดาวดาว
โดนโดนโดน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ออกเลยกดออกเลย
ตายตาย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ก็แตกต้น
โดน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  โดนเม็ดนึง
ดาวหนึ่ง
เจ็บมากปอนกูใส่แต่ละตัวเจ็บ
ดาวดาวหมด
หลังรถตัวหนึ่งหลังรถ
ดอนดูเฮ้ย ดาวดาว ชูเพื่อนหน่อยเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเล่นดิ
ปิดประตู
เพื่อนก่อน
ปิดประตู
แป๊บนึงแป๊บนึง
มาเพื่อนปิดประตู
ชุบเลยชุบเลยผมค้ำไม่อยู่ อย่ารีบดิ หมดละ ลงมาละลงมาละ ดาวหนึ่ง จะดาวดาวดาวสอง